สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาดู สวัสดีครับท่านผู้ชม พามาดูต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า ดูนะครับการออกเครือ นี่แล้วก็เพิ่งออกนะ ลูกสมบูรณ์มาก นี่นะครับ ดูต้นนะลำต้นใหญ่ ใหญ่มากครับ กล้วยน้ำว้า เฮ้ ด้านนู้นก็ออก นะฮะ ใกล้จะแก่เต็มทนแล้ว <laughs> นี่นะ สวยงามครับ มีกล้วย ใหญ่ นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ สุดยอดเลยครับ หวีนี่10กี่หวี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10 หวีไอเลย กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้านะครับ ได้กินตลอด สมบูรณ์มาก ปุ๋ยธรรมชาตินะปุ๋ยคอกธรรมชาติเลยนะครับ นี่ ดู ดู นะครับดู นี่ก็ต้นที่สองออกลูกแล้วตัวนี้ แล้วก็ได้เครือตัวนี้เสร็จปั๊บ เราก็ตัด ออกแล้วก็มี ต้นใหม่แซมขึ้นมา ลำต้นใหญ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มาดูชมต้นกล้วยน้ำว้า นะ กินเพื่อสุขภาพนะบำรุงร่างกายได้ดีมากกินยามเช้าๆ สักลูกสองลูกเนาะ นี่นะครับ โอเคละให้ดูแค่นี้แหละนะครับสวัสดีนะครับ